มอม้า
อ่าเนี่ยเราก็ของจริงนะครับ
หอหีบมอม้าสระอีนะคะ
วันนี้เราของจริงนะครับ เราไม่กลัวตาย
ไอ้กล้องหลอกนี่หว่าเนี่ย
เฮ้ยไม่หล่อที่สุดแล้วผมว่าเออแม่หล่อแม่หล่อ
ไป
อ่ะโอ้เต้นจ้า
หอหีบหอหัว
เออเออโอ้
เออ
โอ้เออเออเออ
ที่สี่
อ่า
แม่คะหอหีบกับมอม้ามันเหมือนกันหมดเลยค่ะแม่ หอหีบกับมอม้าแม่นะ อ่านรู้เรื่องไหมคะได้อ่านไหม
เอ๊ะ
รู้เอารู้ปรบมือขอบคุณค่ะนะคะ สุดยอดเลยแต่ละคนลีลานี่ไม่ยอมกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อกี้ชาติ
ครูแก๊สสวัสดีครับ
คนนี้หนีนะคะเดี๋ยวเชิญคุณแม่พักผ่อนนั่งเลยค่ะ
เจอหมดแล้ว
ต่อไปได้เลยนะคะ
ตัวอย่างทำยังไงก็ทำตามตัวอย่าง
เอาจบยัง
อ่ะพี่ชื่ออะไรคะ
อยากเต้น
พี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ยเอ่อหอหีบเอ่อตัวนอนหนูสระอุแล้วเอาไม้โทแล้วยอยักษ์
ยาวนะคะ ยาวนะคะทุกคนถนอมด้วยนะ เพราะคืนนี้เรายังมีอีกยาวไกลนะคะ พี่นุ้ยนะคะ พี่นุ้ย เดี๋ยวขอหาเพลงให้พี่นุ้ยก่อนมันๆหน่อย โอเค พี่นุ้ยพร้อม